สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ที่สะหวันนะเขตครับ เมืองตรงข้ามมุกดาหารครับ เมืองสปปลาวครับ ที่ประชากรเยอะที่สุดครับ วันนี้เรานั่งรถจากด่านมาจากด่านของฝั่งลาวนะครับสปปลาว เราจะเดินทางด้วยสามล้อครับ หรือสกายแล็บเดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศในการเดินทางจากด่านของตมลาว เพื่อไปที่ตัวเมืองสะหวันนะเขตครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในการเดินทางครับ ฝนตกปล่อยๆครับ เข้าสู่เดือนสิงหาหรือเดือนวันแม่แล้วครับ นี่ครับ เราก็นั่งสามล้อจากบขสครับ จากด่านครับ ด่านฝั่งลาวครับ ถ้าใครนั่งรถเมล์มาแล้วจะมาสแตมป์ตาเข้าลาวก็เดินออกมาด้านหลังนะครับ แล้วก็มาเหมารถหรือว่ามาเช่ารถให้คนขับพาไปนู่นนี่นั่นเข้าตัวเมืองก็แล้วแต่เรานะครับ ก็บรรยากาศครับ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นด่านที่เราข้ามมาครับ โดยการนั่งรถสามล้อหรือว่าสกายแล็บมานะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับและแยกนี้ก็จะไปเข้าตัวเมืองนะครับ บรรยากาศครับ นี่ใครผ่านไปผ่านมาก็มาใช้เบอร์วินของพี่เบอร์สามสิบหกได้นะครับ พี่ชื่ออะไรครับ พี่อะไรนะครับ พี่ลมลมนี่ครับเดี๋ยวระวังนะครับนี่ไปเป็นรถพ่วงครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าฝนครับฝนตกปล่อยๆเลยลินนี่ครับอากาศดีค ครับวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ อากาศเราเห็น ฝนตกปล่อยๆอยู่นี่ก็ฝนตกนะครับ คือเข้าฤดูฝนครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นเส้น วงเวียนนะครับ หรือวงเวียนไดโนเสาร์ครับ นี่บรรยากาศครับ ฟัง ที่เราเห็นอยู่แยกข้างหน้านี้เป็นครับ วงเวียนครับ เป็น วงเวียนหลักของ เมืองสะหวันนะเขตนะครับ หรือเมืองไกรสอนพรหมวิหารนะครับนี่ครับบรรยากาศวงเวียนครับพี่น้อง เฮ้ย ฝนตกปล่อยๆอากาศดีครับเหมาะกับการจิบเบียร์ ลาวมากเลยครับนี่เห็นไหมครับบรรยากาศเนี่ย โอ้เมือง อ๋อไป ไปทางไปเซโนบ้านเจ้าโอ้แม่นแล้วแม่นแล้วมื้อนี้ยังมาไปเด้อเซโนน่ะ กินมาแล้วปิ้งไก่ เดี๋ยวอันไปไปบอนบุญสิไปเด้อ เจ้าอยู่เซโนอ่ะโอ้ขอบใจอ้ายขอบใจ โดยโดยโดยมาแล้ว อันเดี๋ยวเขาสิไป เยี่ยมเด้อ เดี๋ยวหาแนวไปต้อนไปอย่างละโดย ขอบใจหลายอ้าย นี่ครับท่านผู้ชมครับ ทางตรงไปก็เป็น ทางไปพระธาตุอิงฮังครับ แล้วบรรยากาศครับ ทางนี้ก็จะเป็นทางหลักครับทาง ร้านอาหารเยอะครับงัวปิ่น หรือปิ้งแบ้ ปิ้งวัวอย่างนี้ครับ นี่ครับร้าน ร้านปิ้งแบ้เยอะครับ ปิ้งร้านปิ้งจีนก็มี บรรยากาศครับ นี่ ร้านอาหารเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับ ปืนใหญ่ ภาพบรรยากาศให้ดูครับ ก็ จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ไว้เรา พบกันใหม่ครับในคลิปถัดไป